ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ไลค์
กดแชร์
แชร์
แล้วก็กด subscribe ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ตรงนี้นะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปดู MV กันเลยค่ะ
Let's go React <laughs>
ไปดู MV อันยองฮาเซโย
안녕 하세 요
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Around the Nop ค่ะ
แล้วก็อาราเดอะกบเหมือนเดิมจ้า
แล้วก็
ฮ่า
วันนี้เขาดู energy เยอะเป็นพิเศษ
วันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าผู้ชายจะ comeback
จริง
เฝ้ารอมานานมาก
เอ้ยแนะนำช่วงก่อน
อ๋อ พบกับเราสองคนอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมเราอยู่กันในช่วง React Cap นั่นเอง
React Cap นั่นเอง ก็อย่างที่เราได้เกริ่นกันไปว่าผู้ชายของเรากำลังจะ
ใช่
comeback กลับมา
ใช
ถาม่ก่อนว่าผู้ชายกี่วง
<laughs> หลายวง นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
<laughs>
บอกเลย ก็ต้อนรับการ comeback ส่งท้ายซัมเมอร์ขอเรียกว่าส่งท้ายซัมเมอร์ด้วยกันด้วยวงที่คงคอนเซปต์ของความเป็นซัมเมอร์อีกหนึ่งวง
เออ นั่นก็คือวง
ATEEZ
ATEEZ นั่นเองใช่
ใช่ชาวเราอย่างเอ็นที่นี่
ใช่
คือแบบ
ปลื้มปริ่ม
แล้วเห็นบอกว่าออกมา2 MV แต่ทำไมออกมา MV เดียว
เออคือการนี้กำลังสงสัยกันอยู่สองคนว่ามันมี teaser ออกมาสองอันใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เพลงที่ปล่อย
ใช่
MV ออกมามีแค่เพลงเดียวก็เลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงเนาะ
ใช่ ซึ่งเพลงที่เราจะมา react กันในวันนี้ ก็คือเพลง
Deja Vu อ๋อซึ่งเป็นเพลงที่น้องเนี่ยใช้ในการโปรโมทในการ
Deja Vu นั่นเอง
comeback ครั้งนี้ด้วย
ใช่ซึ่งอีนี่อ่ะ รอ Eternal Sunshine ไง
แต่อีนี่รอ Deja Vu
ก็คือแบบ คือตั้งใจว่าวันเนี้ยแบบทำคลิปเนี้ย2 MV เลยสรุปก็คือยังไม่มา
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ เรามาดู Deja Vu กันไปก่อนนะคะ
ใช่ ถ้าพร้อมแล้วทุกคน let's go มัน13โอเค13ปกติ13
14รอคอยค่ะ โอ้ my god ยินบนตึกแล้วนะห้องโจร
โอ้ ดูแบบ โอ้ my god โอ้
ยูโท เกิน
โอ้ยน้องสาวโอ้ โอ้ เออเออ มีอูยองปะ
อุ้ยสีผมสวยมากลูก
อ๋อ
มีเอ้ย
ไม่ใช่มีกี่ไม่ใช่มีกี่
ไม่ใช่ใช่ ข้างหลังนะ อ้าว เลือดไปแล้ว เลือดไปแล้ว
เกินไปมากเลยอ่ะ
ใจเย็น สว่างกว่านี้มาก โอ้โหโอ้โห
โอ้
เท่มากลูกจงโฮลูก ไปลูก โอ้โห
โอ้
ได้ถึงเวลาเพิ่มเมนแล้วหรือยังฮงจุนอ่ะฮงจุนอ่ะ ชุดเท่จังเลยทุกคนอ่ะ
นี่มินกี
โอ้โห โคตรเท่
อ๋อ
เลือดหมดไปเลย เลือดหมดตัว
สามคำเออเลื่อนหมดตัว
จริง อืม มีต่อตัวอีกแล้ว ช่วงนี้ฮิตต่อตัวกันเนาะ
โอ้เกินไปมากอะซานโอ้
เธอ โอ้
โอ้ย
ทุกครั้งที่ท่อนเนี้ยนะ
เออ
โอ้ โจโฮเท่มากเท่มาก I love โอ้โอ้โซฮวา
จบแล้วเรียก ambulance ให้ด้วยนะ
ไปค่ะ
ไม่ไหวอ่ะเกินไปอ่ะ
เอ้ยทำไมมันมีแบบว่าเอ้ยมีนาฬิกาทรายมีอะไรมีเป็นสัญลักษณ์ของ
เออใช่ใช่ใช่
ที่อยู่ในแบบ MV อะไรเงี้ยเอ้ยอันนี้ตู้กระจกเหมือนในนี่เลยอะ
ใช่ใช่
ที่เป็นโชว์ของ
หรือว่ามีไอ้นี่หรือว่าแบบมีความเชื่อมโยงกับไอ้นี่
Answer น่าจะ
ตะกี้เนี้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้
ดีมาก
โอ้ โอ้ my god
เต็มอิ่ม 3 นาที
เฮ้ยมีอะไรต่อมีอะไรอ๋อ
เฮ้ย ไอเนี่ยนาฬิกาทราย
นาฬิกาทราย
เห็นบ้านนะเออเออ
รีเวิร์ดหรอ รีเวิร์ดอ๋อ
Eternal Sunshine คือก่อนอันนี้ป่ะ
ไม่รู้
เพราะ setting แบบโทนสีมันคล้ายๆ Eternal Sunshine เลยอะ
ไม่น่าจะใช่ Eternal Sunshine น่าจะเป็นอีก part หนึ่งที่ไม่ใช่ part เนื้อเรื่อง
อ๋อต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
ไม่นี่ว่า Eternal Sunshine ไม่ใช่ part เนื้อเรื่องมึง part เนื้อเรื่องคือส่วนใหญ่จะเป็นเพลง feel ประมาณอย่างเงี้ย
อ่า
เพลงดิบๆอะจะเป็น part เนื้อเรื่อง
เออเออนึกออก เออ
เหมือนแบบโอ้มัมมาเวง นี่มัน Answer Inception
เออ
Eternal Sunshine มันจะเป็น feel wave อะ
เออ
Summer
เออก็อาจจะเป็น
ใช่
อ้าว
อะอะไรน้อง
<laughs> ตื่นมาก่อน <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้น
เลือดหมดตัวแล้วบอกแล้วไงให้เรียก ambulance ไม่ไหวแล้ว
ต้องทุกคืนเลื่อนหมดตัวจริงๆแบบ
เกินไปอ่ะ นี่จำชื่อลูกตัวเองไม่ได้นะเนี่ยลูกกูชื่ออะไรนะทรงวาอ๋อ
สวา คุณซัน
เกินไป
คือแบบ
เกินไปเนาะ
ช่วงนี้เริ่มหมดตัวกันบ่อยเนาะเออ
เออเนาะ
เออก็
ไม่พูดอะไรมากค่ะ
ฉันไม่
MV ดีที่สุดในปีนี้ค่ะ
<laughs> ใจเย็นก่อนแม่เราต้องมานั่งวิเคราะห์กันนิดนึงเนาะแบบว่าอะไรยังไง
เอาใจเย็นเนาะ อ๋อ โอเคโอเค จะอวยเกินไปไม่ได้
เคยเกินไปไม่ได้เราต้องมีความแบบตาช่างเป็นแบบ justice ในใจนิดนึงนะคะ
อ๋อ โอเค อ่ะแม่ก่อน
อ่ะเราก่อนคือส่วนตัวชอบเพลงมากคือตอนแรกก็ เฮ้ยจะมาแนวนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติเขาจะมาแนวแบบฮมมัมมาเวนัน
เพลงดูแบบดูไม่โตอ่ะอันนี้มันมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
มันอันนั้นมันจะดูมีความเป็นแนวแบบ เทพนิยายเหรอจะเรียกว่าไงดีมัน
ต้องใช้คำว่านี่แบบเป็นหนุ่มยังเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่น
เออยังเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออวัยรุ่นเลือดร้อนอันนี้มันจะเริ่มแบบ
อ่าใช่ใช่
keep cool
อ่าดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
เอออะไรประมาณนั้นมันก็เลยแบบเฮ้ยจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออออกมาแล้ว
สุดปัง
สุดจริงๆแล้วก็พวก MV เอยฉากเอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบซ่อน Easter egg อย่างเช่นนาฬิกาทรายที่ทุกคนเห็นหรือว่า
อ่าใช่
ฉากที่เป็นแบบกลุ่มดาวต่างๆแล้วมันออกมาเป็นแบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เออมันก็เลยแบบเฮ้ยเออมันมีเชื่อมโยงอะไรไหม
อาจจะต้องไปนั่งดูไล่กันดูกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วกันดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม
เออแต่โดยรวมคือแบบ
มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมสำหรับ MV นี้
จงโฮ
<laughs> ก็คือชอบผู้ชายนั่นเอง
ฮงจุน ฮงจุนจงโฮอ๋อชอบไอ้นี่ <laughs> ชอบ costume ที่เป็นแบบ
อ่า
นักแข่งรถฟอร์มูล่าวัน
อ่าที่ให้ feel นั้นหน่อยที่แบบมีเปิดนู่นเปิดนี่
เออ ใช่แล้วเป็นความหนังอ้ออีกอย่างหนึ่งหนังก็คือไอ้กางเกงหนังตัวที่เป็นกางเกงหนังเงาๆอย่างเงี้ยแล้วเป็นท่าแบบบดสะโพกอ่ะคือลายชัดแล้วแบบ
เกินไปอ่ะเกินต้านอันนั้นอ่ะ สุขิต
ไปเลย
อีกคนนึงแล้วเหรอแม่
สุขิตไปเลยถึงแม้ว่าแบบอาจจะไม่ใช่เมนก็ตามแต่คือฉันก็ชอบทุกคนทุกคนขอทุกคน
<laughs> โลภเหมือนกันนะเราอ่ะ
<laughs> อันนิดนึงมันไม่ได้จริงๆค่ะค่ะ
อ่ะ มาที่เราบ้างสิ่งที่เราชอบใน
เออ
MV นี้เนาะเราชอบ ทุกอย่าง จบ
<laughs> แต่เย็นก่อนแม่มีอะไรตรงไหนที่แบบชอบไหมเป็นพิเศษ
ชอบเป็นพิเศษ ชอบเป็นพิเศษเนี่ยชอบเรื่องท่าเต้นเลย
เออถ้าเต้นด
ท่าเต้นเพลงีเนี้ยดีมากแล้วแบบ
อืม
คือเนี่ยตอนฟังเพลงก่อนที่จะมา react อะบอกเนาะไม่ได้กูต้องฟังเพลงก่อน แล้วคือก็จินตนาการคือตอนฟังเพลงครั้งแรกแบบจินตนาการแล้วว่าแบบ
มัน
เซ็กซี่อ่ะเออใช่คือเพลงอ่ะมันเซ็กซี่มากเพลงมันดูแบบมันดูไม่ใช่ ATEEZ แบบแต่ก่อนหน้าแบบก่อนหน้านี้มันดูแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มันดูเซ็กซี่อ่ะแล้วคิดได้ไปในหัวแล้วว่าต้องเซ็กซี่แน่ๆเลยแล้วพอมาดู MV Oh my god
ใช่มันต้องแบบ อืมอืม ใช่ เออ ใช่ ใช่ จริง เออชอบความเซ็นเซอร์เองเออมันแบบโอ้ my god จริงๆอ่ะมันแบบ เลือดหมดตัว
เกินไปคือเกินต้านทุกคนคือแบบโดยเฉพาะยี่ฉากที่แบบว่าโดยเฉพาะท่าของซานกับท่าที่ยุนโฮมาอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออท่าท่อนฮุก
เออท่าท่อนฮุกท่าซานนี่คือแบบเกินไปแล้วก็ท่ายุนโฮก็คือแบบ
โอ้
เกินไป อ๋อ
ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆอ้อพูดอีกเรื่องนึงคือเรื่องเนื้อเพลงซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยค่อนข้างที่จะเออเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเต้นแบบนี้
อ่า แอบติดเลทใช่ไหม
มันไม่ได้เชิงติดเลยขนาดนั้นแต่มันเหมือนเป็นอาการของคนคลั่งรักน่ะ
อ๋อเป็นพ่อหนุ่มข้างรัก
เป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักที่ต้องการจะขับรถฟอร์มูล่าไปหาเธอ
อ๋อ
เออก็ประมาณนั้นแหละเออมันก็เลยแบบ
โอเคโอเค เข้าใจได้
เออมันเป็น feel ที่แบบเออ hot ก็ให้เราแบบ
อืม
hot อยู่อะไรเงี้ยแบบมาหาสิคะ
อืมโอเค ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ React Cap กับเพลง Deja Vu ของ
Deja Vu
ATEEZ นั่นเองเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิม อย่าลืมกด
ไลค์ค่ะ แชร์ค่ะ Subscribe ค่ะ ข้างล่างนี้
ให้พวกด้วยนะคะใช
ใช่
่
ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครดู MV มา คิดเห็นยังไง
เลือดหมดตัวอะไร
เรื่องหมดตัวอะไรยังไง หรือมานาหมดใดๆก็ตาม โอ้โห รู้เลยว่าเล่นเกม ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ดูแล้วเป็นยังไง หรือว่าแบบสาวกเอนิตี้คนไหนที่อยากจะแนะนำให้แบบ เฮ้ย ลองอันนี้ดูไหมลองฟังอันนี้ดูไหมเผื่อแบบเผื่อมีส่วนไหนที่เราขาดตกบกพร่องไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลย
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ลากันไปก่อนเนาะแล้วมาลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะเป็นศิลปินคนไหนวันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะอีจอกา
ย